บา ดนี้ เมื่อนี้ตัวของคอย ได้มาร่วมในงาน เจ้าทำทางโนไปหาญาติกาผู้ตายแล้ว ก่อนสิไก่ นอกันนี้กะบอมีนอยังแล้วสิเทียมพรดอกซ้อนทรง อานิสงส์ดอกส่วนนี้ให้ไปสิว่าสองทาง นะให้เกียรติดวง วิญญาณพอสมหมายพันระนา คอยนี้แล้ว ว่าพ่อเอ๋ยมาเอาบุญไปจ้าง ย่างขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟ้านรกให้มนทิทาไล่มางลาวา มาเด้อมาเอาบุญไปจ้างโยมพิบาลท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่น ดอกพักไป เมืองปีมันดอกพานฝ่าไปขอ เอ็นทา อยู่สวรรค์ ลาวาพอสมหมายพันละนาเอ๋ยมา สา เออ โอ้ มาสาดเด้อไอ้เจ้า เกียสาวมามารับเอากองบุญมาเอาไป เป็นทุนสง นุนเมื่อเมืองฟ้า แต่ เจ้า ตายโน ไอ้นา ลายมือมา โลดเป็นห่วงพอสมมาอาย เออ พอ สมมาอายเอ ยตายอีหลี ไปบ่มีวันเฟื่อง ไปบ่มีวันเกินเสียงโอ้ ของเก่า พ่อเอ๋ยตายจากพวกลูกเต่า วันมือเสียหวง ว่ามา เดิ ดวง วิญญาณพอสมหมายพันละนา ไว้นี้ แล้ว บาดบ้านเพื่อไปให้กะยังอู เต่ามาบาดบ้านเพื่อไปนา กะยัง อูเต่า บาดว่าดวง วิญญาณ เจ้า บาดพอตายลงไปแล้ว อยู่ใส่ โน โอ้ยบาดพอตายลงไปแล้ว อยู่ใส่โน มีสิริ ลายมือมา กำบุญหา เป็นคอยได้ กับเบาได้ เฮลแต่หน้าน้องอายพอสมหมายจักไปใส่ คำแล้วลงกับมามีดได้คิดน้องบอกมีแล้ว จะ บาบาดนี้แล้วลูกหลานน้อทำบุญทรง เทศฉลองของที่รังโม มง อสมหมายพันละดาวเอ้ยขานได้เงียนแล้ว นั่นให้โง เจ้าตาว มา ลาปา เชิญมา เดิน ว่า มาเด้อพอสมหมายพันละนาเอ้ยเกียรติหอดเด้ยเกียรติเห็นข้าวแต่ขังมีชีวิตดอกน้ำกันฮะลูกหลานน้องทั้งสนองบุญคุณยามมหันอานันเตอพอได้ตายล้อไปจอยลูกได้เป็นน้องกำพา หลานเสียเป็นกำโอ้ หลานเจ้าเป็นกำโอยโยแก้มบ้านเมืองเฮือนสารเป็นเป่า เนียมเบิ่งอย่าง เอ็นอ้อยมือโลปวดเจ้าบางอันนั้นลำเย็น พอสมอายพลานาเอ้ย ว่ามาเด้อ มืดนิดโล เม อุไรบ้านความลูกเต้า เพื่อนได้เตียง ดอกผ้าเบนเขียนตาบายยอกมาเชิญเอาปันให้คืน บ้าน มามาเด้อให้เจ้ามานอนกินข้าว ในภาพเวเลย พอสมอายเอ้ยในภาเวนเมีย ของเจ้า ได้ตกแต่ง มี ทางเกี่ยงดอกออกมาต้มของหวานส้มดอกสุเน ลาวา มา เด้ โอ้ ลาวามาสาเด้อขันเจ้าอยู่ภาคพื้น ให้เจ้าไว้ขึ้นกาอย่าได้ไปได้รับที่บุญดอกข้างที่ทรณี ดอกข้างใต้ไข่ประตูเปิดมองมอบเอาดวงวิญญาณพอสมัยพันละนาคอยนี้ให้เพื่อเฝ้าดอกดาวมาละขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาสามมาสาเด้อพันกันดำให้เจ้า ขี่มาพายกายนำนน ดอกไฟ ไฟ ละคันเมียนมาแต่ทิศใต้ยาค่าพื้นดอกแพรดินเมื่อนิญาติพี่น้องสิ้นลูกหลานข่าวมาหมดญาติกาบงบ้านได้เราขานดอกเพียง ปอง ว่า ดวงเอ๋ยดวงวิญญาณท่านลาเลือน แม่น กี่ปีกี่เดือน จะห่วงหา มาเถิดน้องไอ มารับเอาบุญ ญา ไป สถิตเมืองฟ้า สถาพ ญาติอยู่หลังตั้งใจ ให้ถึง เจ้า อย่าโศกเศร้า เสียใจ ให้ หม่นมอง มาเถิดน้องมารับไป เทียบเรื่อง รอง ดวงจิตผ่องไร้ ราคีสุขี ลาบา เชิญมา เดิน พอสมหมายพันลนาเอ้ย ว่ามาเอ้ยให้เจ้ามา เอาทน ละมีทั้งหมอนพร้อมสาดเสื้อเดลัวมีเครื่องตกแต่ง ไว้ ให้มา ถ้าดอกรับเอา ขันแม่มือละเศร้าจังคอยเต่าขึ้นกา ละพอสมอายพลนาเอ้ยทอดถวายสังฆทานให้เจ้ามารอดรับจันเต่า เมื่อคืนคง เราว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ถ้าหากมีนอชาตินาอนาคตชาติใหม่ ให้ได้มาดอกพบพอให้มาร่วมห่วมสกุล สำหรับชาตินั้นก็ได้ห่วมสกุลโกพญากามาได้โย ยกจากไป ดอกไก่แล้ว ลาสาธุเด้อคอยมียังแก้วมารับเอาดวง วิญญาณ ให้นำส่วน เจ้านำสูงละพอสมหมายวันละเดินคือละสวรรค์ทอง ไปโยงโยง โยง โยงหะโยง คนละเดินทาง เอ้ยอย่า มี เศร้า แม่ละมอลามอ ใส่หา โอ โอ